เฮียเลี้ยงราดหน้า
กับพี่แจ๊คกี้ จ๊วบ
ทุกคนครับแจ๊คกี้ พามพา อันเนี้ยมันจะทำคล้ายๆผัดคะน้าเลย ไอ้ที่เป็นฟองๆนี่มันหมายถึงว่าอะไรวะเจิ้ง
บูดครับ
แจ๊คกี้กับเจิ้งใครหล่อกัน
เจิ้งอยู่แล้ว เจิ้งอยู่แล้ว
ตอแหล
ราดหน้าเลย
นะใช่เราทำราดหน้าอยู่
บอกแวก สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่
มันต้องมีอะไรแอทแทกไง
โอเค
เข้าใจยัง
ได้ได้
เคยดูรายการไหม
เคยพี่
นี่เฮียเลี้ยง
เฮียเลี้ยงโอเค
เฮียเลี้ยงราดหน้า
กับพี่แจ๊คกี้ จ๊วบ
คนไม่เห็นปกมั้ง คนเขาไม่เห็นปกมั้งเขาเข้ามาเนี่ยเอี๊ย
โอ้โห ตกใจตกใจ คิดว่างู
เดี๋ยวพูดแล้วคนที่หมิวถ่ายรูปด้วยคือใครวะ
อุ้ย คนที่ถ่ายรูปด้วยอันนี้อันนี้แก้ต่างได้เพราะว่าเขาเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนสนิทกันที่จากโรงเรียนเก่า
อืม
อ่าแต่เมื่อคืนอ่ะไอหมิวมันลงไอจีปิดสีเขียว close friend ว่าวิดีโอคอลกับแฟนเก่า
อุ้ย
อุ้ย
นี่มึงเอาความลับใน close friend มาพูดนะ มึงโดนเอาออกแล้ว
ไอไปมึงมีอะไรเมาส์ไหมมึงไปมึงไปดูไอ้นี่กันมาเป็นไง
โอ้ยพี่ผมไปงานคอนเสิร์ตมา
น้อยใจพี่
น้อยใจอะไร
ขอโทษมาในกลุ่มคอนเสิร์ต
ขอโทษเรื่องอะไร
คือวันแรกที่ไปอ่ะไม่ใช่พี่คือวันแรกที่ไป
นิสัยมึงหัวจริง
ยังยังพี่ยังเพิ่มกลับก่อนครับ
อ้าวเฮ้ยนี่ไปแล้ว
เพิ่มกลับก่อน
รายการคนดังนั่งเคลียร์
เย้รายการใหม่
คุณงอนกันเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่งอน
คุณงอนกัน
เกิดอะไรขึ้นคะ
ไม่ได้งอนไม่ไม่ใช่อย่างนั้นพี่หมายถึงว่า
งอนเหรอ
กลัวทุกคนไม่จอยกับการที่พาไปทริป
อ๋อมึงเป็นคนจัดงานว่างั้นเถอะ
พี่ไม่ค่อยเห็นเปิ้มลงไอไอไอจีไง
กูก็เห็นน้องมึงก็ลง
ลงเหรอ
ลงค่ะ
แต่วันนั้นอ่ะ
พี่ปื้มลงเป็นสิบเอ้ยหรือว่าพี่ปื้มซ่อนพี่ปุ๊
อุ้ย เฮ้ยนี่มันช่องไอ้กระเจิ้ง
สวัสดีทุกคน
จบ
หนูได้ข่าวว่าวันนี้ออฟฟิศพี่ป๊อปคนหยุดเยอะหนูเลยมาช่วยพี่ป๊อปค่ะ
จริง เฮ้ยถ้าคนอยากได้เสื้อนี้มันจะไปซื้อที่ไหนได้วะ
คือข้างล่างข้างล่าง
เฮ้ยนิโน่มาไง
มาคืนเลน
เยดโดนิโน่ ทุกคนนี่เราจะเริ่มหมักหมูไปเลยนะ นี่คือสูตรแบบสูตรใหม่นะทุกคน คือเอาเต้าเจี้ยวเนี่ยไปผสมกับ กระเทียมก่อนมันจะทำให้หอมขึ้น เต้าเจี้ยวผสมกระเทียมทำให้หอมขึ้น ยังไงก็ได้ขอให้มันสนุกอ่ะ น้ำปลาเราจะไม่ใช้เลยเพราะว่าเป็นอาหารอาหารอาหารจีนเนี่ยเราจะมาทางซีอิ๊วขาว
เต้าเจี้ยวมันรสชาติไง
ลองไหมล่ะเฮ้ยไอ้เฟรมนิดนึงคำเดียว มันก็คือเต้าไอ้ถั่วเหลืองหมักอ่ะเหมือนเหมือนกับที่มึงไปแดกที่ปักกิ่งอ่ะ หมูจะหมัก feel แบบ เดือนเพชรสุกี้เคยได้ยินบ้าง
รู้แล้วค่ะรู้แล้ว
ฮะ
แล้วทำกันหมดเลยฮะ
ทุกคนครับแจ็คกี้พาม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  เดี๋ยวคุณพักผ่อนก่อนได้เดี๋ยวเราจะต้องหมักหมูประมาณหนึ่งคืน
ฮะ ผมนอนนี่เลยแหละ
ใช่สูตรนี้เนี่ยถ้าอยากให้มันเข้าเนื้ออีกหน่อย เขาบอกว่าขยำจน น้ำแข็งมันระเหยเฮ้ยหมิวไม่มาต้อนรับแจ็คกี้เลยอะหมิว คุณแจ็คกี้คุณมีวิธีการยังไงที่จะดูแลสำหรับคนที่วิดีโอยังวิดีโอคอลหาแฟนเก่าอยู่ไหม
สำหรับคนที่กำลังวิดีโอคอลหาแฟนเก่าครับก็ควรหาที่ยึดเหนี่ยวอะไรใหม่ๆบ้าง เอออย่างเช่นแบบว่ากิจกรรมยามว่าง แบบเอาออกไปทำ activity บ้างอะไรเงี้ยฮะ
เฮ้ยแต่ระหว่างที่เขาทำ activity นั่นแหละเป็นระหว่างที่เขาคอหาแฟนเก่า
โอ้โหอันนี้อาจจะยากแล้ว
แต่ว่าเขาอัพใน close friend นะพี่ไปรู้มาได้ไงรู้ไหมเพราะว่า close friend เขามันมี open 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 chat ออกมา ฮะ เปล่าจ้ามันมีที่ไปรู้เรื่องเด็กคนหนึ่งมาที่เขาไปวิดีโอคอลหาแฟนเก่า เมื่อคืนแต่ว่าคุณลงแค่แบบ close friend ป่ะ
ไม่รู้ใครเหรอ
แม่แม่ วันนี้ผมมีลูกมือเป็นคุณแจ็คกี้แล้วก็คุณเชฟเจิ้งเพราะฉะนั้นเนี่ยในในระหว่างนี้ผมจะ สบายๆของผมแล้ว หลังจากนี้เดี๋ยวผมจะให้แจ็คกี้กับเชฟเจิ้งเป็นคน เฮียเลี้ยงพวกคุณเอง
ได้เลยครับ
คุณชอบกินราดหน้าไหมคุณแจ็คกี้
ชอบกินมากครับ
เป็น
ราดหน้าที่ผมชอบจะต้องมีเส้นกรอบ เรามีไหม
เส้นอะไรอ่ะเส้นหมี่เหลือง
เส้นกรอบเส้นใหญ่เส้นใหญ่ก็ได้
เฮ้ยถ้าเส้นใหญ่กรอบมันจะเป็นราดหน้าอะไรฮ่องกงเนี่ย
เหมือนเยาวราชเลยที่มีไข่ดาวตรงกลาง
มันทำได้ป่ะ
ได้
เฮ้ย ไอ้เจิ้งเอาเส้นใหญ่ที่แบบอ้วนอยู่แล้วไปทอดให้หน่อย คุณไปรู้จักกับคุณแจ็คกี้ได้ไงนะคุณเจฟเจิ้ง
ผมรู้จักแจ็คกี้ตั้งแต่แจ็คกี้อยู่ม สาม ที่กทที่กรุงเทพคริสเตียนผมอยู่อัสสัมชัญคือผมมาสนิทกับแจ็คกี้อ่ะตอนที่แจ็คกี้จะเข้ามาม สี่ ที่อัสสัม แจ็คกี้มาคัดบาสใช่ป่ะมาคัดบาสแล้วพวกผมก็เป็นคนดูว่าแบบมีผมกับเพื่อนที่เป็นนักบาสมานั่งดูแบบเออว่าคนไหนแบบมีแววอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงนี้มาทำน้ำราดหน้า นะครับ อันนี้ใส่เยอะใส่น้อยก็แล้วแต่เรา จากตรงนี้เนี่ย ไม่เกินสิบห้าทีเสร็จแล้ว
อุ้ย คือมันหมดแล้วเหรอพี่นี่เสร็จแล้วเหรอ
ทันพักเที่ยงกูบอกได้เลย บอกแวก คุณต้องถามถึงแบบเพลงใหม่ของของแจ็คกี้แล้ว เพลงใหม่แจ็คกี้ชื่ออะไรนะ
ชื่อไม่เป็นไรจริงๆครับ
นี่
ตรงเลย
ตรงไหมเนี่ยนางเอก เอ็ม วี เปล่า
ตรงเลยนะ
ไหนเพลงมันพูดถึงยังไงนะแจ็คกี้
มันพูดถึงคนที่มันชอบพูดว่าไม่เป็นไรแต่จริงๆแล้วมันเป็น
อุ้ย
ร้องนะมิว
คุณเปิดให้ฟังหน่อยได้ไหม
ได้
ไอ้นี่ อุ้ย
เจ็บปะ ยกให้เป็นเพลงโปรด
บอกแล้ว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 
ฉันไม่เป็นไรหรอกนะ ก็แค่นึกถึงเรื่องเราแล้วน้ำตาก็ไหลออกมา แค่คิดถึงบางเวลา เท่านั้นเอง
ในระหว่างที่กำลังอินอินกันอยู่ ไม่อยากให้เสียเวลา
ฝากด้วยนะครับไม่เป็นไรจริงๆนะครับผมฟังได้นะทุกสตรีมมิ่ง
on เมื่อไหร่คะ
ฮะ
on เมื่ออันนี้ on เมื่อไหร่คะ
ไม่รู้พูดไปแบบว่า on แล้ว
แจ็คกี้ฝากสวบหน่อยสวบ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 หน่อย อันนี้เราจะผัด ให้ ให้ผักมันกรอบไว้ก่อนแล้วก็พักทิ้งไว้ก่อนเลยอันนี้เราได้แล้ว ขอบคุณมากครับ เรียบร้อยฮะ เก่งมากแจ็คกี้ นี่ทำแบบ step ของพวกแบบอาหาร portion เยอะๆใหญ่ๆเดี๋ยวผมให้แจ็คกี้เป็นคน เริ่มต้นเลยคุณทำกับข้าวป่ะปกติ
ไม่ค่อยทำเลยครับ
วันนี้แหละ เดี๋ยวผมให้เชฟเจิ้งมาอยู่ข้างๆเชฟเจิ้งมาช่วย แจ็คกี้หน่อยอันเนี้ยมันจะทำคล้ายๆผัดคะน้าเลยก็คือเอาน้ำมันใส่เข้าไปแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่หมูอันนี้แล้วก็จะใส่คงใส่ไข่ใส่น้ำแล้วก็สุดท้ายเอาน้ำน้ำแป้งมันใส่ เลี้ยง นี่เออ ว้าวโอ้ยมีแฟนทำอาหารเก่งนี่มันน่าอิจฉาเว้ย
น่ารักอ่ะ
เหงื่อออกแล้วไม่มีใครเช็ดหน้าเช็ดตาเลยเลย
เช็ดเองได้ครับ
ไอ้ที่เป็นฟองๆนี่มันหมายถึงว่าอะไรวะเจ้า
บูดครับ
แล้วตอนนี้กูมาทำเดี่ยวใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ทำคนเดียวเลยเหรอ
ใช่เลย
เหงาดิอย่างงี้
เหงาเหงาแต่ว่าจริงๆเราก็มีแบบกลับไปเจอพี่ๆอยู่บ้างอะไรเงี้ย
อ๋อ เพราะจริง Trinity เนี่ย มีเป็นวงที่มีเพลงเพราะๆอยู่เยอะมากเลยนะ
ครับ
ไอ้อย่างไม่เป็นไรนี่มาจากเรื่องราวชีวิตจริงป่ะ
เรื่องราวชีวิตจริง
อุ้ย
มันมันคือ
ทำได้ปะเนี่ย
ทำได้ทำได้ มันคือจริงๆแจ๊คกี้เป็นคนที่แบบชอบพูดว่าไม่เป็นไรแบบว่า ชอบเป็นคนแบบอะไรก็ได้ง่ายๆเราแบบ ชอบพูดคำว่าไม่เป็นไรเพราะว่าบางครั้งอะไรเงี้ยคำว่าไม่เป็นไรอ่ะมันอาจจะเป็นเกราะป้องกันที่ทำให้เราแบบดูไม่ดูดูไม่อ่อนแออะไรเงี้ย
อืม เฮ้ยเจิ้งลืมว่ะขั้นตอนแรกจริงๆต้องใส่กระเทียมก่อน
ผมว่าใส่ได้เลยพี่
อย่าไปสนใจเออนี่ดิน้องนี้เฮ้ยฉากคนมี แฟนทำอาหารเก่ง
จริงน่ารักอ่ะเก่งที่สุดเลย
แจ็คกี้กับเจิ้งใครหล่อกันพูดมาตามตรงความตามความรู้สึกที่เรารู้สึกออกมา
เจิ้งอยู่แล้ว เจิ้งอยู่แล้ว
ตอนแรก
ขอบคุณครับที่มัน
จริงๆราดหน้าทำง่ายมากนะทุกคนอยู่ที่บ้านอ่ะ หลังจากคอนเสิร์ตใหญ่แล้วอ่ะ
ครับผม
โกคือเป็นอะไรอัลบั้มหรือว่าเป็น
กำลังทำอัลบั้มอยู่ครับ
จบคอนเสิร์ตใหญ่เนี่ยคอนเสิร์ตนั้นคือคือจบด้วย
ครึ่งแรกของ
ออกครึ่งอัลบั้ม
ใช่
อืมเพราะตอนนี้กำลัง run เข้าสู่อัลบั้มเต็ม
ใช่ครับ
แล้วแล้วเรามี core concept ในการทำไหมก็คือ cinematic ไปเลย
ใช่ครับ
ทุกอัน
ทุกอัน
ตอนนี้ปล่อยมามีกี่เพลงอะ
มีทั้งหมดหกเพลงครับผม
เพลงอะไรบ้างจ๊ะ
มี Sunshine Expire
อันนี้พอ
Us
อืม Us สุดๆ
Dancing Queen
อืมอันนั้นเต้นกันมันเลย
รักเอย
รักเอยอันนี้ชอบมาก
แล้วก็มีเพลงล่าสุดเพลง Medium Rare
ไม่เป็นไรเนี่ยเหรอ
เอ้ยมีมี Medium Rare ก่อนแล้วก็ค่อยไม่เป็นไร
Medium Rare
หน้าตาน่ากินมาก
มันจะมีความแบบ เรือนเพชรอะ ที่เรือนเพชรที่เราล่อเข้ามา
ราดหน้าเลยอ่ะ
นะใช่เราทำราดหน้าอยู่
ไอ้ไอ้เจ้าไม่กินราดหน้า
จริงปะเนี่ยทำไมอ่ะ
ผมไม่ชอบ texture มัน
อ๋อความแบบ
แล้วมึงคิดว่าราดหน้าชอบมึงไหม
ผมว่าไม่ชอบเลยไม่ค่อยถูกกันตรงนี้
เออ
เออเป็นเชฟต้องชิม
หรือมึงหรือมึงจะเรียกยาหยีเขาเข้ามาชิมล่ะ มือไม้มันพร้อมจะเปิดร้านแล้วนะ
ใช่ครับ
แล้วเปิดร้านแล้วก็แบบมีแบบลูกค้าสาวๆมากินทุกวันทุกวัน ในระหว่างนี้ก่อนที่แก๊สจะหมดผมขออนุญาต คุณอยากทอดไหม ถ้าถ้าทอดจะมี step หนึ่งนะ
ทำไมมันไม่เหมือนของเมื่อกี้เลย
นี่แหละทุกคน วันนี้ต้อนรับไอนิโน่กับบ้านเก่าแล้ว
แวะมากินข้าว มาทุกครั้งได้กินทุกครั้ง
มาวันปิดน้อย
ขนาดมันไม่รู้มันจะมาไงมันยังใส่เสื้อมาโฆษณาร้านมันเองได้
เดฟบอยตอนนี้นะครับปิดไปแล้วครับ
ครับ อ้าวถ้าคนอยากได้เสื้อแล้วไม่เดฟบอยปิดไปแล้วทำไงวะขึ้นมาอีกแล้วฟื้น
ไม่บอกกูยี่สี่
เสื้อคู่คอนเสิร์ตล่าสุดคุณเป็นยังไงบ้างคุณชอบไหม
ชอบนะ
production เราเป็นคนดูเองป่ะตอนนั้นเห็นเห็นที่เคยคุยกัน
ดูเองครับดูเองทั้งหมดเลย
ไม่เหนื่อยเหรอแค่คอนเสิร์ตที่เราแบบทำอย่างเดียวก็ชิบหายแล้วนะนี่ต้องมานั่งดู production นี่ต้องมี fan benefit อะไรป่ะ
มีครับมีมีก็จัดมีแบบเอ่อ hi touch hi bye อะไรเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ sound check รอบ sound check เขาก็เข้ามาดู
เขาเข้ามาดู sound check ได้เหรอ
ใช่ครับ
เอ๋หนึ่งสองสาม one two one บอกไข่ได้ด้วยมือเดียว โอ้โห เสียงกรอบชิป คือราดหน้ามันมันจะเป็นแบบ texture มันจะเป็นหนืดๆใช่ไหมเพราะนั้นถ้าเจอกับอะไรที่แบบกรอบๆนี่มันจะแบบสุดจะบรรยายทุกคนไปเพิ่งเคยกินเส้นกรอบขนาดนี้สิบเต็มสิบอร่อยไข่หน่อยไข่โคตรดี
เฮ้ยเป็นไงคะพี่
อร่อยมากเสียงดังกรึบ
อืมฟินอ่ะ
ไอ้ปุ๊นี่คือคนที่เวลาไปแดกอาหารเนี่ยต้องพิเศษเสมอ
ใช่ ไม่ต่ำกว่าร้อย
เอาหมูให้เน้นๆอย่างเงี้ยนี่
พี่อร่อยมากพี่แบบมัน feel แบบกินราดหน้ากับเลอ่ะคะน้าคือกรอบกรอบ
ราดหน้ากันเลย
ไอ้เหี้ยราดหน้ากันเลย
ไอ้ทีมใส่เสื้อคอปเหรออ๋อเตี้ยนี่หว่า
ไอ้เหี้ยไปทำบูลลี่เพื่อนอย่างเงี้ย
อยู่เฉยๆก็โดนบูลลี่
ไอ้เหี้ยนี่มึงโชคดีนะเนี่ยมึงเตี้ยกว่านี้อีกนิดนึงมึงเหม็นตีนตัวเองแล้วเอาบูลลี่เพื่อนเตี้ยกว่านี้อีกนิดนึงมึงเหม็นตีนตัวเองแล้ว
แม่บอกใช่ไหม
แม่บอกมีแฝดเจอแล้วอันนี้แจ็คกี้ครับอันนี้แจ็คมาแจ็คมา
我们今生注定是沧桑。
เอาเยอะเอาน้อยแค่ไหน
เน้นหมูครับ
เอาอีกไหม
นิดนึงครับพี่ หมูอีกนิดนึงครับ
ขอโทษค่ะ อุ้ยแฟนแฟนพี่ทีม
ไอ้ทีมเสร็จแล้วออกไป
ข้างๆแล้ว เนี่ยทีดิตี้ไง ทีดิตี้นี่สามคนนี่
แปดสามครับ
แล้วผมเติร์ดครับ
แจ็คกี้
สวัสดีครับผมไปอันครับ
เฮ้ย My name is Brian
ไม่ได้เตรียมมาเดินเร็ว
นิโน่ นิโน่มา
ซึ่ง
เอ้ขอบคุณครับ
คอมเมนต์ขึ้นเลยนะคะมีใครกินราดหน้าหล่อเท่านี้หรือเปล่า
ใช่ต้องขอโทษ ที่ความรอของชาย ไปเตะตา
คุณแจ็คกี้ ตอนนี้ฝากเพลงหน่อยไม่เป็นไรจริงๆ บทเพลงที่ทำออกมาจากชีวิตจริง ของหมิว
เอ็ม วี เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแม่และลูกรอไปดูใน เอ็ม วี นะครับผมซึ่งใน เอ็ม วี แจ็คกี้ได้พี่แหม่มคัทลียามาเล่นด้วย
อุ้ย
ซึ่งก็จะมีความแบบว่าหลายๆคนอาจจะ นึกถึงละครเรื่องคนจาก
ใช่นึกถึง เมื่อกี้ถึงพี่แหม่มแล้วก็แบบเอ๊ะทำไมเป็นพี่แหม่มวะออกไปย้อนไปเขาเป็นเขาเป็นแม่ลูกกันในเรื่องคนคนจาง
ใช่ครับช่อง YouTube แจ็คกี้จักรินนะครับ
โอเค
ไปตามดูกันได้นะครับ
เลิศเลย วันนี้ขอบคุณที่น้องแจ็คกี้มาเป็นเฮียเลี้ยงให้พวกเราด้วยแล้วก็วันนี้สนุกสนานมากขอบคุณเชฟเจิ้งด้วยนะ
ขอบคุณเชฟเจิ้งด้วยครับ
สามารถไปติดตามในช่องนะครับ ไอซ์กับเจิ้งได้ วันนี้เฮียเลี้ยงสนุกมากครับขอบคุณมากครับ
ก็ยังมีโอน้อยออกล้างจานอยู่นะพี่อย่าลืม
เออ
เออ
โอ้น้อยออกออกล้าง
จบจบ
น้ำใหม่เลยติ
อี พี นี้ไม่มีใครช่วยมึงหรอกพี่สามมึงไม่อยู่
เออคลิปที่เราที่แล้วกูก็ทำคนเดียวไอ้
คลิปที่แล้วเราก็ทำเราก็เอาน้อยออกด้วยกันหลายคนไม่ใช่หรอวะ
เอา อี พี นี้มึงน้อยออกไง แล้วออกกับพี่ป๊อปแล้วพี่ป๊อปก็ออกแล้ว
นะท่านผู้ชม คลิปนี้มันไม่แฟร์ คลิปที่แล้วเราก็โดนกันหลายคนนะแบบเอาน้อยออก
เฮ้ยหมดไร
ช่วยกูนี่มา บอกแวก